เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมตาหนึ่งเช่นเคยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมมีทิปดีๆมาบอกนะครับสำหรับคนที่เดินทางนะครับหรือว่า ประสบ เหตุนะครับการบนถนนต่างๆก็แล้วแต่ไม่ว่ายางรั่ว หรืออะไรเกิดกับรถยนต์นะครับหรือว่าไปเจอคนอื่นนะครับผม วันนี้นะครับผมไปเจอคลิปนี้นะครับของพี่ท่านนี้นะครับผม ชื่ออะไรเงี้ยผมอ่านไม่ออกนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่พี่เขาไปช่วยชาวต่างชาตินะครับยางรถมอเตอร์ไซค์รั่วนะครับแล้วเป็น สถานที่ที่แบบ ธุรกันดารอ่ะพูดง่ายๆมันไม่ใช่ในตัวเมืองอ่ะอย่างต่างจังหวัดมันเป็นถนนเส้นเดียวใช่ไหมข้างป่าก็จะเป็นเขาเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะ หาร้านซ่อมรถหรือหาคนช่วยยากนะครับเพราะว่า มันเป็นนอกเมืองนอกชานเมืองเนาะ ก็เลยจะมาให้ทุกคนนะครับ ให้จำหมายเลขเลขหนึ่งไว้นะครับสำหรับบนท้องถนนนะครับ หมายเลขทางเป็น สายด่วนครับฉุกเฉินสำหรับช่วยประชาชนนะครับ1644นะครับผม หลายคนนะครับยังคิดว่า1669นะครับผมแล้วก็191คิดไว้ในใจกันตลอดนะครับ ให้จำไว้อีกเบอร์หนึ่งนะครับสำหรับบนท้องถนนสำหรับ ประสบภัยประสบปัญหานะครับบนท้องถนนนะครับ ไม่สามารถที่จะช่วย เหลือตัวเองได้นะครับอยากให้คนช่วยนะครับก็ประสานงานไปที่1644นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าเบอร์ฉุกเฉินเนี่ยเอาไว้สำหรับทำอะไรและมีเบอร์ฉุกเฉินที่เราสมควรที่จะ จำนะครับแล้วก็ จดเอาไว้ในการฉุกเฉินในคราวหน้าได้นะครับ เอาละครับเราก็มาอยู่กับหน้าเว็บหนึ่งนะครับผมนี่นะครับเป็นเบอร์รวมฉุกเฉินนะครับผมนี่สำหรับรถเสียอุบัติเหตุนะครับบนทางหลวงนะครับเนี่ยก็เป็นอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับแล้วก็1146นะครับผมแล้วก็เป็นหน่วยกู้ชีพนะครับก็อันนี้ก็ไม่ต้องจำมากมายนะครับผมว่ากรณีไฟไหม้ครับ199นะครับผมเรียกประกันนะครับผม แต่ถ้าใครมีเบอร์ประกันของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็ จำไว้จดไว้นะครับแล้วก็เบอร์ฉุกเฉินนะครับนี่ครับ แล้วก็1669นะครับเห็นไหมนะครับผมแล้วก็นี่ครับ พวกข่าวจราจรหรือว่าเป็นการให้ช่วยเหลือนะครับ 1644 นะครับ สวพนะครับ 19 สามารถช่วยเหลือ ได้ทุกด้านในกรณีข่าวสารของหายแจ้งความนะครับผมได้ประสานงานเจ้าหน้าที่ในท้องที่นะครับ แล้วก็ อีกเบอร์หนึ่ง1137นะครับจสร้อยนะครับ ก็ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับโทร 1644 ดีกว่านะครับผม แล้วก็ช่วยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ 1677 นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ จดจำเอาไว้อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 1644 นะครับผมสำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆนะครับ เจอเหตุการณ์คล้ายๆในคลิปนะครับผมก็ ใช้เบอร์นี้ในการประสานงานแล้วก็เรียก เจ้าหน้าที่มาช่วยได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไปให้บุคคลที่ท่านเป็นห่วงนะครับผมเผื่อเขาประสบภัยแบบนี้ในภายภาคหน้านะครับ อุบัติเหตุหรือว่ากรณีฉุกเฉินเนี่ยมันเป็นได้ตลอดนะครับผมอย่า ไปคิดว่ามันจะไม่เกิดกับเรานะครับผม มันระวังยางรั่วลมนู่นนั่นนี่หลุดนะครับผมมันเป็นได้ทุกเมื่อนะครับผมก็ฝากเอาไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ